มนต์ขาวพิธีกรหน้าใหม่รุ่น2เวลาเที่ยงถึงบ่าย3 โมงนะร้าน
ฉันน่ะคิดถึงพ่อเหมือนกัน
อีดอนชั้น 1เซ็นทรัลเวิลด์ติดตามรายละเอียด
นึกว่าจะไม่เจอพ่อซะแล้วอ่ะ
ทำไมพูดจาไม่เป็นมงคลแบบนั้นเล่า
ได้ทาง www.j7.com
ฉันขอโทษนะพ่อ
ขอโทษนะพ่อ
ฉันหมายถึงตอนที่ไอ้นางกุหลาบแดงบุกเข้ามาจัดการพ่อ
ไอ้นางกุหลาบแดงเข้ามาจัดการพ่อ
ฉันนึกว่าพ่อจะ ตายซะแล้ว
เฮ้ยพ่อยังหนัง
เฮ้ย พ่อยังหนังเหนียว เฮ้ยแบ็คน้ำอีกคักยาอยู่อาคารยาเป็น อาคารก่อสร้างอาคารร้างๆหรอห้องทำงานร้างๆที่ตึกยาเถื่อนหรอ
แกเป็นอะไรของแกวะแม็กนัม
หลอดฉีดยาน้ำสีเขียวเข็มฉีดยาอยู่ที่ไอ้แบ็คนัมเหรอ หลอดฉีดยาน้ำสีเขียวเขียวเข็มฉีดยาอยู่ที่คนร้ายชื่อแบ็กนัมเหรอ นี่แหละแทงไปแล้วก็เพิ่มพลังมา แทงเสร็จแล้วมันก็มาคักยาเลย
ไอ้แม็กนัมแกบ้าไปแล้วเหรอเอาเลย